ก๊อกก๊อกก๊อกมีคนมาหรือยังนะ <laughs> ทุกคนคะขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้อาจจะงงๆไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะเอาไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวไว้มาเล่นกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากเลย บ๊ายบาย เอาละค่ะทุกคนเนื่องจากวันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ มินจะเปิดให้ทุกคนเนี่ยถามคำถามหรือว่าอยากให้มินทำอะไรก็ได้นะคะ ลองบอกเข้ามานะ มาคุยกันแล้วก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก แอดมินมินมินนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพร้อมหรือยังคะตอนนี้มินพร้อมมากเลยค่ะ ที่จะมา take over Instagram ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Official นะคะสามทุ่มนี้จะถึงแล้วอย่าปล่อยให้หนูเหงาคนเดียวนะคะ มาเร็วมาเร็วเจอกันค่ะ จะดานี่นะคะกระบอกน้ำของมิวแลนด์นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ทั้งลายแล้วก็สีสันนะคะ ทุกคนที่สำคัญ โชว์โชว์นี่สามารถบอกอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ แบบเจ๋งมากๆเลยเนี่ยแหละคือสิ่งที่มินต้องการมากๆ <laughs> น่ารักมากนะคะ แถมยังใช้ประโยชน์ได้ดีด้วย ทุกคนคะถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ร้านไทยเดนมาร์กมิลแลนด์ทุกสาขาเลยนะคะ จึ๊ดน่ารักมาก ว้าว อยากได้อะไรคนเนี้ย อุ้ย อืม สบายดิ อืมอืมสบายดิคนเนี้ยอืม อืมอืมอืม อืม แสดงเฮ้ยไม่ใช่ล็อกกี้นี่นะ ไม่ใช่ล็อกกี้นี่นะ วันนี้อย่าลืม แฮชแท็ก GrabFood หน่วยรถ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วอย่าลืมกด ว้าว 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 ให้แม่หวีผมให้ ให้แม่เช็ดผมให้ แล้วก็จะให้แม่เป่าผมให้ด้วย
하던 사람이 공부 언제 이렇게 했어? 이력통신사 취직하기 진짜 힘들다던데.
ก็โทรมาจุ๊บจุ๊บ say hello ในจุ๊บจุ๊บใจมันเต้นดังตุ๊บตุ๊บคิดถึงจังเลย